ควรถ่ายรูปให้หน่อยครับ
ค่ะ
อย่าเพิ่งออกเด้อยังไม่ได้โห อ่ะอ่ะ
นางรำก็บรรเลงได้เลยค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ท่านใดมีมือถือวิดีโอก็รบกวนถ่ายให้หน่อยนะครับ ใครมาหลังก็แห่หลังนะครับ
เอาตั้งแถวนะคะตั้งแถวแถวให้เพื่อความสวยงามนะคะอย่าเดินนะละลานนะคะท่านที่ไม่ได้ถืออะไรให้อยู่ด้านหลังสุดนะคะ ในส่วนแต่ของท่านที่ ไม่ได้ถืออะไรเลยให้อยู่ด้านหลังสุดนะคะและส่วนที่ถือผ้าไตรให้ต่อจากที่คุณแม่ขาวนะคะ
งามงามงาม
โหได้ไหม
อาทิตย์พูดหน่อยอาทิตย์
ตอนนี้หาต้นเสียงโห่ใครโห่ได้ยกมือขึ้น
นายกนายกให้นายกโห
นายกค่ะนายกอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ด้านซ้ายครับ
นะคะท่านนายกอยู่ตรงไหนไปหาตรงนี้
ด้านซ้ายเกวียนด้านซ้ายเกวียน
แล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเอาไมค์ให้ท่านนายกได้โห่
อ้าว
เชิญนางรำครับ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามออกไม่หมดคิดว่าไม่หมดค่ะ สวยงามมากเลยนะคะตอนนี้เริ่มเคลื่อนขบวนแล้วนะคะนำโดยขบวน โอ้ค่ะ ขอให้เข้าแถวอย่างสวยงามนะคะตามด้วยขบวนแม่ขาวนะคะ ขบวนแม่ขาวเสร็จแล้วก็จะขบวนของผู้ถือเครื่องอัฐบริขารจะเป็นผ้าไตรหรือ บริวารกฐินอื่นๆนะคะเป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้พระคุณเจ้าก็ได้บันทึกภาพไว้นะคะเพื่อให้คนได้รุ่นลูกหรือรุ่นหลานได้ ได้ชมในต่อไปนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ นะคะตอนนี้ขบวนค่อนข้างจะยาวพอสมควรนะคะ
สวัสดีครับ
ระวังลื่นด้วยนะคะคุณแม่บริเวณพื้นฝนอาจจะลื่นไปนิดนึงก็ค่อยค่อยๆดูกันไปนะคะสวยงามค่ะเป็นภาพที่สวยงามมาก วันนี้ถึงแม้จะบรรยากาศที่ค่อนข้างจะชุ่มฉ่ำที่
เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เอายิ้มหน่อย
นั้นไม่ร้อนนะคะ ค่ะท่านใดที่อยากฟ้อนตามสามารถฟ้อนตามได้เลยนะคะ ถ้าเราเข้าแถวได้
<laughs> งาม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  <laughs> อ่ายิ้มด้วยครับยิ้ม อ่า <laughs> สวัสดีครับ เอาเดินเลยเดินเลยเดินเลย